นี่เราอยู่เยาวราช เนี่ยอินฟูจัด เอามอไซค์มาสะดวกสุดเราสามารถจอดตรงนี้ได้เลย ชี้โพงเมื่อวานเนี่ยต่อไปมอไซค์เต็มเลยยังไม่ได้จอดแล้ว เดี๋ยวพาไปกิน ผัดหมี่เหรอใช่ปะเขาเรียกผัดหมี่ปะแล้วก็กระเพาะปลา ร้านประจำ รอคิวก่อน ในที่สุดร้านประจำเราก็คนเยอะ ไหนพี่ ได้คิวปะ
คิวต่อพี่คนนี้
โอเค ไฟดูไฟ ต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เด็ดๆเลยกระเพาะปลากับผัดหมี่ กินอะไรบ้าง ก็เหมือนเดิมแหละเออกระเพาะปลากับผัดหมี่ฮ่องกง แต่เขาจะมีพวกหูฉลามน้ำแดงนะ แล้วก็เป่าฮื้อฮ่องกงผัดน้ำมันหอย รังนกแล้วก็รังนกแปะก๊วย ระหว่างรอคิว ไหนชมเยาวราช ใครบอกว่าเงียบวะ ดูคนเลย เหลือจะเป็นเพราะวันจันทร์ เห็นว่าเขาว่าจะเงียบนะเนี่ยก็เลยมา เพราะว่าขี้เกียจมารอคิวเหมือนกัน โยนอะไรไม่ไหลมาแล้วได้คิวแล้ว โว้ มาแล้วกระเพาะปลาเดือดปุดๆเลยครับ หอมเผ็ดหอมมาก มาลุยกันดีกว่า ไม่ต้อง กินแบบไม่ต้องใส่ซอสเปรี้ยวก็ได้นะ เอ น้ำข้นๆเลย แต่มันร้อนอ่ะ มันนัวมันหอมมาก มาต้องกิน พอปลามันฟูๆอ่ะมันแบบนุ่มๆอ่ะ อันเนี้ย อันนี้คือปลาหมึกเนี่ย ชอบอันนี้ มัน ที่ติดใจร้านนี้เพราะนี้แหละ มันหอมมันอ่ะ น่าจะเคยเป็นปลาหมึกแห้งมาก่อน อร่อยมากอร่อยจริงๆ อยากให้ได้ลองถ้าใครได้มา ถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะมากินอะไรเยาวราชนะร้านนี้เลย อร่อยมาก แต่คนเยอะหน่อยแต่ก็รอไม่นาน มาแล้วผัดหมี่ อันนี้ก็ดี กินเลยกวาง อ้าว เป็นไง รสชาติอธิบายให้หน่อย
มันก็
มันอธิบายไม่ถูก
มันไม่จืด
เออหน้าตามันจืด
สีอะมันเหมือนจืดแต่มันไม่จืด
เห็นตอนแรกคือ คือก็ไม่ได้สั่งนะ มาครั้งแรกอ่ะ เอา <laughs> ไม่ร้อนเหรอ ขิงด้วย เอาจริงรู้จักครั้งแรกก็ไม่ได้สั่งนะผัดหมี่เพราะว่ามันดูแบบหน้าตาจืดๆมันไม่น่าจะอร่อยแต่พอเห็นคนสั่งเยอะ ก็เลยลอง มันอร่อยกว่าที่เราคิด อื เจ๊ แล้วก็กินกับ มันมี มันหมูกับ ปลาหมึก ปลาหมึกเหมือนกัน เอาโดนตกเหมือนกัน อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆเลยการันตี ถ้าไปมาเยาวราชนี่ไม่รู้จะกินอะไรมากินร้านนี้ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูร้านเกาลัดร้านประจำ ที่ว่า มาทุกทีต้องซื้อทุกที เดี๋ยวขอกินก่อน หม้อเลยเว้ย ไม่แบ่งเลยเหรอ
ชอบไปแล้ว
งั้นเราต้องเราต้องจบอันนี้ เราไม่ยอมเสียเปรียบอยู่แล้วไปเก็บตังค์ มื้อนี้ สี่ร้อยบาท อิ่มอยู่นะ แต่ แต่ เดี๋ยวพาไปกินบะหมี่ นี่ร้านจะอยู่ตรง ธนาคารกรุงไทย อันนี้ ธนาคารกรุงไทยสิง่ายดี ห้างทอง มีลิซ่าอยู่ข้างบน <laughs> เพิ่งเห็นตอนยืนรอคิวเหมือนกัน ไป ฉันขอไปกินบะหมี่แห้งเกี๊ยวได้ไหม เราไปกินบะหมี่ เกี๊ยว อันนี้ก็อร่อย มานั่งไกลกินอะไรอย่างเดียวเราเป็นไปไม่ได้หรอก มานั่งไกลต้องกินหลายๆอย่าง ไม่ได้มาบ่อยๆ แต่ไม่รู้เขากินเปล่านะไม่รู้เจ๊เขากินเปล่านะ อาจจะเป็นแค่เราคนเดียวก็ได้
เมตตาน้องหมาหน่อยนะจ้า
เยาวราช ร้าน เออร้านนี้ก็น่าโดนนะ ลูกชิ้นอร่อยเคยกินครั้งหนึ่ง แต่วันนี้เราจะไปกินบะหมี่ ไป หายไปแล้วไป ถึงแล้วก่อนร้านร้านประจำร้านประจำอยู่แล้ว เอ หน้ายูบี หวานเหมือนเดิมไหม ครับกินประจำอยู่แล้วครับ ครับ มั่นใจนะว่าชิมได้ก่อนเขาให้ชิมก่อน หน้าโยบี เฮียบอกอร่อยที่สุดเป็นเยาวราชด้วยว่ะ
ร้านจะได้นะครับ
บะหมี่เกี๊ยว เยาวราชที่ต้องกิน มาดูดีโดนดูดีเอา มังกรขาว ฮะ ไปเลย
เอา เกี๊ยวกุ้งหมูแดงปู
อ่า จะไม่กินว่ะเขาบอกเขาจะไม่กินว่ะ ได้บะหมี่ได้เกี๊ยวไปเกี๊ยวกุ้งนะ บะหมี่เขาจะเป็นเส้นแบบเส้นเล็กๆอ่ะ อร่อย ต้องลองต้องลอง มาแล้วครับ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงแห้งแล้วก็เกี๊ยวกุ้งน้ำ ไหนรีวิวน้ำซุปหน่อยสิ
อร่อยแล้ว
<laughs>
แต่ว่า
หน้าตาแกนี่ มา บะหมี่ มังกรขาวเส้นมันจะเป็นอย่างเงี้ย ดูแบบเส้นเล็กๆกินแบบไม่ต้องปรุงมันออกเค็มๆสำหรับคนที่ไม่ต้องปรุงก็ได้นะแล้วก็หมูแดงจะหวานๆไม่แข็งมาก เกี๊ยวอร่อยมาก เกี๊ยวตัวใหญ่ด้วย อืม เป็นอีกหนึ่งร้านที่ถ้ามาเยาวราชต้อง ต้องโดน อร่อยจริงไม่ต้องปรุงเลย ไม่ต้องปรุงอะไรเลยหมูแดงเขาจะหวานหวานนุ่มๆแต่ก็ไม่ได้นุ่มอะไรขนาดนั้นนะ ไปแล้วมังกรขาว มีอะไรต่อ ไอ้รถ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  จบแล้ว หาของกินเล่นเยาวราช หลักๆก็สามร้านที่เรา กินประจำแต่ถ้าไม่อิ่มอ่ะมันจะไป อะไรนะก๋วยจั๊บโรงหนังใช่ปะ แต่จริงๆมันจะมีร้านบะหมี่อยู่ตรงซอยตรงซอยวัดอ่ะ เมื่อก่อนเลิกเรียนแล้วแวะกินบ่อย แต่ตอนนั้นต้องมาตอนเย็น ตอนนี้มัน ปิดไปแล้ว ขนมจีบลุงก็อร่อย วันนี้เอาสามร้านแค่นี้ ใครมีร้านเด็ดแนะนำหน่อยจะเผื่อจะได้เปลี่ยนร้านบ้าง นะ